ลืมความหลังตั้งต้นใหม่ ติ๊ก ขอบคุณศรราม พาลูกมาเจอ รอวันเรียกแม่ ปีใหม่มีแต่เรื่องดีๆ ติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ มีความสุขได้พบน้องวีจิ ลูกสาว พัฒนาการโตขึ้น เจอลูกตรงนี้แม่มีความสุขมากที่สุด ลั่นลืมความหลังตั้งต้นใหม่ ติ๊ก บิ๊กบราเธอร์ หรือติ๊ก กนิษฐรินทร์ โพสต์คลิปวันที่มีความสุขของคนเป็นแม่ คลิปได้เจอน้องวีจิ ลูกสาว และได้เล่นกับลูกสาว เด็กน้อยส่งเสียงหัวเราะชอบใจ พร้อมเผยด้วยว่า แค่นี้แม่ก็สุขใจแล้วลูก วันนี้แม่ได้ทำตามที่ใจแม่ต้องการครบแล้วลูก เป็นเด็กดีนะลูก แม่ยอมรับและเข้าใจทุกอย่างทุกคนด้วยใจที่บริสุทธิ์ ขอบพระคุณป้าป๊าหนูนะลูก ที่พาลูกมาเจอแม่ ให้แม่มีกำลังใจสู้ชีวิตต่อไป แม่รักวีจิมากนะลูก ใจไม่ทุกข์ ไม่คาดหวัง ไม่ผิดหวัง เมื่อคาดหวัง จะผิดหวัง ใจจะทุกข์ คลิปของวันอังคารที่ ห้า มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด เจอลูก ลูกน่ารักมาก ยิ้มหวานมาก ตาดำกลมโต คิ้วยาวโดกดำ ฟันเรียงกันสวย ผิวดี อารมณ์ดี โตสูงขึ้น ขาแขนยาว ขี้เล่นกวนๆ ถึงเวลาเล่นก็เล่น ถึงเวลาง่วงก็หลับ กลับบ้านนอน ที่สำคัญจำแม่ได้ เล่นกับแม่ก็พอ สมใจแม่ แม่มีความสุขมากแล้วลูกรัก เจอลูกตรงนี้ที่นี่ แม่มีความสุขมากที่สุด ฝันดีนะคะทุกๆคน แฮชแท็ก ลืมความหลัง ตั้งต้นใหม่ก่อนจะโพสต์อีกคลิปเล่นกับลูก พร้อมจักรยานที่ซื้อให้ลูกสาว ด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเอง จักรยานคันนี้มาจากน้ำพักน้ำแรงของแม่เลยนะลูก จงรักษาไว้ให้ดี แทนใจแม่ดีๆนะคะ แฮชแท็ก ลืมความหลัง ตั้งต้นใหม่ แฮชแท็ก ความไม่ดีทั้งหลายเราจะให้มันตายไปจากตัวและหัวใจเราให้หมด ในเมื่อความไม่ดีทั้งหลายมันตายไปจากตัวและหัวใจเราทั้งหมด ต่อไปนี้เราจะสร้างคุณงามความดี แฮชแท็ก ให้งอกงามมาแทน เพื่อลูก ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด